นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธานังชีวิตตัสสะนะสกาเกนะจิอันตรายโยกาตุงตถาเมโหตุ อตีตังเสพุทธัสสะภะคะวะโตอปติตังญาณังอนาคตังเสพุทธัสสะภะคะวะโตอปติตังญาณังปัจจุปันนังเสพุทธัสสะ ภะคะวะโตอปติตังญาณังอิเมหิติหิธัมเมสมนาคตัสสะพุทธัสสะภะคะวะโต สัพพังกายกัมมังญาณปุพพังกัมมังญาณานุปริวัตตังสัพพังวจีกัมมังญาณปุพพังกัมมังญาณานุปริวัตตังสัพพังมโนกัมมัง ญาณปุพพังกัมมังญาณานุปริวัตตังอิเมหิชาหิธัมเมหิสมนาคตัสสะพุทธัสสะภะคะวะโต นัตถิฉันทัสสะหานินัตถิธรรมเทศนายะหานินัตถิวิริยสาหานินัตถิสมาธิสาหานินัตถิวิปัสสนายะหานิ อิเมหิทวาทัสสหิธัมเมหิสมนาคตัสสะพุทธัสสะภะคะวะโตนัตถิทวานัตถิวรานัตถิอภตังนัตถิเวคายิตตังนัตถิอภยาวัตมโน นัตถิอปฏิสังขานุเปกขาอิเมหิอัฏฐารสหิธัมเมหิสมนาคตัสสะพุทธัสสะภะคะวะโตนะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานัง ศาสนาสัจโรกัสสะวุฒิภวตุสัพพทาศาสนาปิจโรกันจาเดวารักขันตุสัพพทาสติงโหตุสุขีสเพ ปริวาเรหิอัตโนนิคาสุมนาโหตุสหสเพยาติภิ ทิวาตปฏิอธิโจรติมาปาติจันติมาสันโตคติโยตปฏิชายิตปฏิพรหมโนอัฏฐสัพพมโหรติงพุทโธตปฏิเตชะสา ตาทิสังเตชะสัมปันนัง พุทธังวันทามิสาธรังนันยตระโพชาตปสานันยตระอินทรียสังวรานันยตระสัพเพสกาสุถิงภาษานิปัญญันติภวปริยันตังอัจฉตเคปานุเปตังพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคัจฉามิ อัตตภาวะปริยันตังอัจฉตเคปานุเปตังพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคัจฉามิ กายปริยันตังอัจฉตเคปานุเปตังพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคัจฉามิอังคปริยันตัง อัจฉตเคปานุเปตังพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคัจฉามิ ชีวิตตปริยันตังอัจฉตเคปานุเปตังพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริง จนกว่าจะมีภพเป็นที่สุดรอบข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริงจนกว่าจะมีอัตภาพเป็นที่สุดรอบข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริงจนกว่าจะมีกายเป็นที่สุดรอบข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริง จนกว่าจะมีชีวิตเป็นที่สุดรอบข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริง จนกว่าจะรอบรู้ทุกขสัจจะเป็นที่สุดรอบข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริงจนกว่าจะละสมุทัยสัจจะเป็นที่สุดรอบ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก เป็นที่กำจัดภัยได้จริงจนกว่าจะประจักษ์แจ้งนิโรธาสัจจะเป็นที่สุดรอบ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริงจนกว่าจะอบรมมรรคสัจจะเป็นที่สุดรอบข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริงจนกว่าจะอบรมศีลวิสุทธิเป็นที่สุดรอบข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริงจนกว่าจะอบรมจิตตวิสุทธิเป็นที่สุดรอบข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริงจนกว่าจะอบรมทิฏฐิวิสุทธิเป็นที่สุดรอบข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริงจนกว่าจะอบรมกังขาวิตรณวิสุทธิเป็นที่สุดรอบข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริงจนกว่าจะอบรมมัคคามัคคะญาณทัศนวิสุทธิเป็นที่สุดรอบ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริง จนกว่าจะอบรมปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิเป็นที่สุดรอบข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริงจนกว่าจะอบรมโสดาปัตติมรรคญาณทัศนวิสุทธิเป็นที่สุดรอบข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก เป็นที่กำจัดภัยได้จริงจนกว่าจะอบรมสกทาคามิมรรคญาณทัศนวิสุทธิเป็นที่สุดรอบ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริงจนกว่าจะอบรมอนาคามิมรรคญาณทัศนวิสุทธิเป็นที่สุดรอบ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริงจนกว่าจะอบรมอรหัตมรรคญาณทัศนวิสุทธิเป็นที่สุดรอบข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริงจนกว่าจะประจักษ์แจ้งสอุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นที่สุดรอบ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก เป็นที่กำจัดภัยได้จริงจนกว่าจะประจักษ์แจ้ง เข้าถึงซึ่งอนุปาทาปรินิพพานเป็นที่สุดรอบ ขอพระพุทธเจ้าโปรดจำข้าพเจ้าอย่างนี้เถิด ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีศรัทธา เชื่อมั่นในปัญญาตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณเป็นผู้มีสรณะเป็นผู้มีศีล ปรารถนาจะตรัสรู้เดินตามรอยบาทพระศาสดาขอน้อมบูชา วัตถุทานมีอาหาร น้ำเครื่องสักการะเป็นต้น บูชาพระจริยาคุณที่ทรงบำเพ็ญมาอย่างยาวนาน บูชาพระทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมี บูชาอุปบารมี10ปรมัตถบารมี10มหาปริจาคะทั้ง5มีทานะปริจาคะจนเกินการสละชีวิตเป็นที่สุด ขอบูชาพระสรีระคุณอันประดับด้วยมหาปุริสลักษณะ32ประการและอนุพยัญชนะ80ขอบูชาพระพุทธคุณมีพระสัพพัญญุตญาณอนาวรณญาณอินทริยปโรปริยติญาณมหากรุณาสมาปฏิญาณยมกปาฏิหาริยญาณ และอาสยา นุสยญาณอันสูงสุดอันหาประมาณไม่ได้ บูชาพระทศพลญาณ10เวสารัชญาณ4เวนิกธรรม18อาสาธารณญาณ6เป็นต้นที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงใช้สอยตลอดกาลเป็นนิจ ขอบูชาพระพุทธเจ้าบูชาพระธรรมเจ้าบูชาพระสังฆเจ้าอันสูงสุด ขอบูชาสถานที่ประสูติ สถานที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณสถานที่หมุนกงล้อธรรมจักรให้เป็นไปสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน ขอบูชา วัดเวฬุวันมหาวิหาร อันเป็นสถานเป็นวัดแห่งแรกในพุทธศาสนา ขอบูชาพระเชตวัน มหาวิหารเป็นสถานที่พระบรมศาสดาทรงใช้สอยอย่างยาวนานที่สุด ขอบูชาโพธิพฤกษ์ ที่สืบทอดมาตั้งแต่โพต้นแรกจนถึงณปัจจุบัน ขอบูชา สถานที่พระบรมศาสดาทรงใช้สอย อันหาที่สุดไม่ได้ ขอบูชา พระบรมสารีริกธาตุที่เกิดขึ้นจากสรีระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สืบต่อมาอย่างยาวนาน จนถึงพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานณสุพรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ ขอบูชาพระพุทธ รูปพระปฏิมากร ที่นายช่างผู้ชาญฉลาดได้สร้างถวายบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ทราบว่าพระบรมศาสดาทรงมีพระรูปอย่างนี้ ขอบูชาพระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์มีพระวินัยปิฎก 21,000 พระธรรมขันธ์พระสุตตันตปิฎก 21,000 พระธรรมขันธ์พระอภิธรรมปิฎก 42,000 พระธรรมขันธ์ ขอบูชาพระธรรมพระสัทธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์บูชามรรคอริยมรรค4อริยผล4นิพพาน1 ทั้ง10ประการนี้หาประมาณไม่ได้ ขอบูชาอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายมีพระโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกทาคามีมรรคสกทาคามีผล อนาคามีมรรคอนาคามีผลอรหัตมรรคอรหัตผล คู่แห่งบุรุษ4คู่นับเรียงตัวบุรุษ ได้8บุคคล ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติดีอุชุปฏิปันนะบุคคลเป็นผู้ปฏิบัติตรงดำเนินกระแสชีวิตไปตามมรรคาของพระชินเจ้ารู้ถึงอนุปาทาปรินิพพาน ขอบูชา พระอริยบุคคลทั้งหลายซึ่งเป็น ผู้ปฏิบัติรู้วิธีการปฏิบัติเข้าถึงอนุปาทาปรินิพพานขอบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประพฤติธรรมตามสมควรแก่โลกุตตรธรรมเริ่มตั้งแต่สรณคมศีลสมถวิปัสสนาญาณจนถึงอริยมรรคอริยผล รู้ถึงนิพพานอันสูงสุด ขอบูชาหมู่อริยสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อยู่ในสากลจักรวาลทั้งสิ้น ขอบูชาสมมุติสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลและอริยสงฆ์ทั่วสังฆมณฑล ด้วยอานุภาพแห่งการบูชาพระพุทธเจ้าบูชาพระธรรมบูชาพระอริยสงฆ์ ขอจงเป็นปัจจัยเกื้อหนุนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเหล่าใดพ้นจากวัฏทุกข์ได้ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีส่วนรู้ตามธรรมของพระองค์ในกาลอันควร แม้ต้องเกิดในภพชาติใดๆขอเกิดภายใต้ร่มเงาแห่งบวรพระพุทธศาสนาได้คบสัตบุรุษผู้รู้ธรรมอันประเสริฐมีกรรมสัมพันธ์ที่ดีได้เกิดท่ามกลางกัลยาณมิตรและเป็นสัมมาทิฏฐิทุกชาติไปมีโอกาสศึกษาธรรมฟังธรรมประพฤติธรรม จนเป็นปัจจัยให้เจริญด้วยสติปัญญาญาณตามส่งในชาตินี้และชาติต่อๆไป จนถึงพระนิพพานในกาลอันควรด้วยเทอญ ด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณและอาจารย์ผู้เกื้อหนุนทั้งพ่อแม่และปวงญาติสูงจันและราชา ผู้ทรงคุณและสูงชาติพรหมาและอินทราชทั้งทวยเทพและโลกบาลยมราชมนุษย์มิตร ผู้เป็นกลางผู้จองผานขอให้เป็นสุขสารทุกทั่วหน้าอย่าทุกทนบุญผองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผลให้สุขสามอย่างล้นให้รู้ถึงนิพพานพัน ด้วยบุญนี้ที่เราทำเราพันได้ซึ่งการตัดตัวตัณหาอุปาทานสิ่งชั่วในดวงใจกว่าเราจะถึงนิพพานมาลายสิ้นจากสันดานทุกๆภพที่เราเกิด มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐพร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหายโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายเป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจงพระพุทธผู้บูรณะพระธรรมเป็นที่พึ่ง อนุดมพระปัจเจกพุทธสงฆ์ทบพระอริยสงฆ์ที่พึ่งพยองด้วยอานุภาพนั้นขอหมู่มารอย่าได้ช่องด้วยเดชบุญทั้ง10ช่อง อย่าเปิดโอกาสแก่มารเธอ สาธุสาธุสาธุ บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำและผู้บุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนกุศลนั้นขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งโลกุตตรธรรมเก้าในทันทีถ้าข้าพเจ้ายังเป็นผู้อาภัพอยู่ ยังต้องท่องเที่ยวอยู่ในวัฏ สงสาร ขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าและไม่เข้าถึงฐานะแห่งความอาภัพ 18 อย่าง ข้าพเจ้าไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่ว พึงประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงาม ไม่พึงคบมิตรชั่ว พึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อเกิดแห่งคุณ คือศรัทธา สติ หิริโอตตัปปะ ความเพียร และขันติ พึงเป็นผู้ที่ศัตรูครอบงำไม่ได้ ไม่เป็นคนเขลา คนหลงงมงาย ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งความเสื่อมและความเจริญ เป็นผู้เฉียบแหลมในอรรถและธรรม ขอให้ญาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่ขัดข้องในธรรมที่ควรรู้ ดุจลมพัดไปในอากาศฉะนั้น ความปรารถนาใดๆ ของข้าพเจ้าที่เป็นกุศลขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อ คุณที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้จงมีแก่ข้าพเจ้าทุกๆภพ เมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์เกิดขึ้นแล้วในโลก เมื่อนั้นขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลาย เป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรม ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์ ได้เพศบริสุทธิ์ ได้บรรพชาอุปสมบทแล้วเป็นคนรักศีล มีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระศาสดา ขอให้เป็นผู้มีการปฏิบัติโดยสะดวก ตรัสรู้ได้พลัน และทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลอันเลิศประดับด้วยธรรมมีวิชชาเป็นต้น ถ้าหากพระพุทธเจ้ายังไม่บังเกิดขึ้น แต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้น ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ญาณเป็นเครื่องตรัสรู้เฉพาะตนอันสูงสุดเทอญ สาธุ สาธุ